ทางนี้ไปพิษณุโลก ทางนี้ไปด่านซ้าย และนี่คือร้านกาแฟที่คุณต้องมาค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพามารีวิวร้านกาแฟที่ไบเกอร์ต้องมา วันนี้เรามากับช่องอะไรคะ
ซิ่งกับชายครับ
อืมและช่องวันศุกร์หรือยังค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันค่ะ
วิวหลักล้านนะร้านเนี้ย
นะคะ ถามพี่เขาก่อนขออนุญาตพี่เขาก่อน
อืม ติดได้เลย
<laughs> อ่า เราเป็นพยานกันนะ อ่ะ
อืม เป็นพยานเลยเหรอ
<laughs>
อืม อืม
อยู่อยู่กับมอสการาดดีใจกับคุณชายนะ
อ่า
ตบมือหน่อยนะคะ เขาทำสำเร็จแล้วนะคะ เขาเอาสติกเกอร์มาติดสำเร็จแล้ว นี่ นะคะ มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นสไตล์น่ารักน่ารักนะคะ แล้วด้านในก็มีเป็นซุ้มเครื่องดื่ม แล้วก็มีคุกกี้ขนมอร่อยๆค่ะอุ้ยวิวว้าวมาก โอ้ยทุกคนดูดิวิวว้าวมาก โอ้โห นี่นี่นี่ มีอันนี้ด้วยนะคะหัวนุ่มลม ว้ายเฮ้ยจ้า เราเคยมาอยู่วิวนี้กันแล้วนะคะ แน่นอนว่าเราจะกลับมาอีก นี่ค่ะ วิวสวยมากทุกคน ไม่เฉพาะไบเกอร์นะคะ เอ่อ มีสามารถจอดรถได้นะคะ รถมอเอ่อรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ รถตู้อะไรจอดได้หมดนะคะ ก็ นี่แหละค่ะ ใครจะไป ด่านซ้ายคุณจะเห็นร้านนี้อย่าลืมแวะนะสวยจริงๆค่ะ
นานแล้วครับนานแล้วตอนแรกยังดูใน
นี่ค่ะ เราก็สั่งกาแฟตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นลานกว้างๆนะคะ ก็สามารถมายืนถ่ายรูปอะไรได้นะคะ เมื่อก่อนก็จะมีเป็นโต๊ะนั่งนะคะ ตอนนี้ก็คือจะสคิปไปฝั่งโน้นละนะคะ ก็ปรับเปลี่ยนนะคะ ให้มีมุมใหม่ๆ ให้ถ่ายรูปกันนะคะ แบบนี้นี่เห็นไหมสวย นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปหาคุณชายดีกว่า นี่รถเราก็อยู่ทางนี้นะคะ แล้วก็นี้เป็น เป็นร้านกาแฟนะคะ จอดรถได้ เอารถยนต์มาได้ คุณชายรู้สึกจะดื่มด่ำกับบรรยากาศมากเลยนะคะ นี่สามารถ
อืม เดี๋ยวเช็คอินอัพ
รับกาแฟได้ทั้งสองสองฝั่งเลย
เช็คเช็คอินอัปเดตให้เขาหน่อย
โอ้
ใน
มีที่นั่งแบบนี้ เห็นนาขั้นบันไดด้วยเธอ เห็นไหมนาขั้นบันไดอยู่ตรงนู้น อุ้ยสวยมากดูดิ โอ้โห นี่นะคะ โอ้ยสบายจังเลย ทุกทีมาร้านนี้แล้วจะแบบคนเยอะนะ วันนี้ก็คือจะเป็น แบบว่างๆ แล้วเราซ้อนมอไซค์มาเราก็อยากจะหาที่พักนิดนึง ถ้าทุกคนสังเกตก็จะได้ยินเสียงรถผ่านไปผ่านมานะคะ นั่นก็คือ ถนนหลักนี่โทษค่ะ เราได้กายศาสตร์มา พี่เขาบอกเขาทำเองนะ แล้วก็มีอันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่
อันนี้เป็นตุงค่ะ
เป็นตุงนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
ทำเองค่ะ ทำเองทั้งหมด
ทำเองด้วย โอ้ เอาไว้ในบ้านก็คือแบบสวยงามอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหม
ใช่ถ้ามันเป็นไว้ประดับบ้านก็เหมือนเป็นการอ่าเป็นมันเป็นสิริมงคลด้วย
อ่า เป็นสิริมงคลด้วยนะคะ เป็นรูปธงไทยด้วย เลิศ ชิง เพราะว่าเมื่อกี้คุณชายไม่แบ่งขนมเราเลย เอาเลมา งอม กายศาสตร์ อืม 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 นี่ก็คือข้าวพองมิก เอามา รวนกับน้ำตาล เหนียวใส่งา อืม อืม ยัมมี่ยัมมี่ อืม ของดีมีประโยชน์ กินได้ทุกเพศทุกวัย แล้วประเด็นคือทุกคน กินวิวนี้จ้ะ กินยาศาสตร์วิวนี้เนาะ อืม นะ อร่อย อร่อยไหมคุณชาย
อืมอร่อยครับ อืม
นี่ทุกคนจ๋าเดี๋ยวจะไม่ได้รีวิวกาแฟ อืม เรามีแก้วของเรามา เหมือนเคยนะคะ อเมริกาโน่ไม่หวานเลย กาแฟเข้มปื๊ดปื๊ด มาแล้วค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อแล้วค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และคลิปต่อไปจะพาไปที่ไหน คุณชาย
ติดตามรับชมนะครับ
ดีมาก ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
แนะนำร้านกาแฟสดรื่นรมย์นะคะ เปิดทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมาก
บ๊ายบายค่ะ